สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ 7 กันยายน 2564 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานยังทรงตัวที่สูงในรอบกว่า 1 เดือน หลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของอเมริกาออกมาน่าผิดหวังทีเดียวนะคะก็ตัวเลขออกมาเพียง 235,000 ตำแหน่งเท่านั้นทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะชะลอการปรับลดวงเงินมาตรการ QE อย่างไรก็ดีช่วงกลางคืนนี้ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวกรอบแคบปริมาณการซื้อขายค่อนข้างที่จะเบาบางทีเดียว เป็นผลจากที่ตลาดทองคำของอเมริกาเนี่ยปิดทำการเนื่องจากเป็นวันแรงงานของอเมริกา ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานไม่ได้เคลื่อนไหวนะคะถือครองทองเท่าเดิมราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน 1,823 ดอลลาร์ลดลงไป3ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็น 28,050 บาทไม่เปลี่ยนแปลงจากวันเสาร์ค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐไม่ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ แล้วก็คืนพรุ่งนี้ติดตามการเปิดเผยรายงานเบดบุ๊กตรงนี้เป็นรายงานสุภาวะเศรษฐกิจของเฟด 12 เขตในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็เฟดจะนำข้อมูลตรงนี้มาประกอบการตัดสินใจในการประชุม เฟดในวันที่ 21-22 กันยายนค่ะ แนวโน้มราคาทองคำสปอตมองว่าอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบนะคะเพราะว่าดูแล้วก็ไม่ได้มีประเด็นที่มากระทบราคาทองคำ มากเท่าไหร่นะคะแล้วก็คืนนี้สหรัฐอเมริกาไม่ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญด้วยทองคำอาจจะยังติดแนวต้านสำคัญ 1,833 ดอลลาร์แต่ว่าถ้าผ่านขึ้นไปได้แนวต้านถัดไป 1,850 ดอลลาร์ส่วนแนวรับ 1,810 ดอลลาร์ 1,800 ดอลลาร์ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะปรับตัวลงมา 1,810 ดอลลาร์เข้าซื้อนะคะแล้วก็ขายทำกำไรที่ 1,800 ดอลลาร์ตอนนี้ถ้าราคาทองคำยังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะก็เป็นจังหวะที่ให้ขายทำกำไรออกไปนะคะแล้วก็ กังวลนะคะว่าช่วงที่เหลือของปีนี้ราคาทองคำก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับลดลงได้ สำหรับเงินบาทเมื่อวานก็ถือว่าทรงตัวทีเดียวนะคะปิดตลาดก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ ปิดที่ 32.45 ก็ถือว่า อ่อนค่าลงไปเล็กน้อยนะคะ ส่วน เงินบาทในวันนี้อาจจะมองว่าอาจจะทรงตัวนะคะเงินดอลลาร์ก็ทรงตัวด้วยเมื่อคืนนี้เพราะตลาดการเงินของอเมริกาปิดทำการเนื่องจากเป็นวันแรงงานของอเมริกา สถานการณ์โควิดในประเทศ ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ทรงตัวแล้วก็ลดลงเล็กน้อย เงินบาทแนวรับ 32.30 นะคะ แล้วก็แนวต้าน 32.60 บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ